สวัสดีครับผมกล้าครับ <coughs> มาพบกันเหมือนเดิมครับ กับคลิปแบบนี้นะครับ ส่องไกลครับแล้วก็ ส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับผม เพียวทาโร่เพราะว่า กำลังสู้รบกับการรถติดอยู่นะครับซึ่งมันติดมาก ติดแบบเจ็ดเคติดแบบเฮ้ย อะไรจะติดขนาดนี้นะครับก็ วันนี้มีเรื่องของฟุตบอลมาฝากกันเยอะแล้วครับคืนนี้มีฟุตบอลด้วยนะมีเกม Monday Night ไม่มีพรีเมียร์ลีกครับแต่มี เอ่อเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับที่จะลงแข่งขันกัน และจริงๆมีบอลไทย แต่ผมอัดคลิปตอนนี้เนี่ยคู่ของอุทัยธานีแล้วก็ บี จี น่าจะใกล้ลงแข่งกันและประมาณ สี่ห้า โมงเย็นเนี่ยก็คงจะ ไม่ทันการนะครับก็จะไปยกพูดวันพรุ่งนี้แทน วันนี้เนี่ยมีอยู่สอง topic นะครับเดี๋ยว topic แรกพูดเรื่องนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอีกคลิปนึงนะครับเดี๋ยวผมถึงบ้านผมจะอัดอีกคลิปนึงเป็นเป็นเรื่องของ ทีมชาติไทยประกาศรายชื่อทั้งทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีแล้วก็ชุดใหญ่นะครับก็เหมือนเดิมครับไลค์แชร์ Subscribe กระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่สองเรื่องก็เป็นเกมเมื่อวานนี้ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกม ของเอ่อ ลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลไปเยือนนะฮะไปเยือนทางด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งการไปเยือนนิวคาสเซิลเนี่ย สถิติเป็นต่อเยอะครับเพราะว่าที่ผ่านมา สี่จากห้า เกมหลังสุดที่ ลิเวอร์พูลเนี่ย away คือไปเยือน ที่เซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยสถิติดีนะครับ ชนะบ่อยมากน่าจะประมาณ สี่จากห้า ครั้งหลังสุดเลยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจากที่พูดไปใน ในคลิปเมื่อวานนี้แล้วก็มีเรื่องของ สถิติที่มันแปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าตามโปรแกรมการแข่งขันในปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดใครดูนะครับในช่วงท้ายฤดูกาลประมาณมีนาคมเนี่ย นิวคาสเซิลเนี่ยอยู่ในโซนบนของตารางนะครับ แล้วก็พวกแล้วก็เขาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือผลงานกำลังดีๆอ่ะแต่มีโปรแกรมจับพลัดจับผลูมาเจอ แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ต่อลิเวอร์พูลเลยซึ่งครั้งนั้นเนี่ย เจอซิตี้แพ้ก่อนนะครับแล้วก็ไปแพ้ลิเวอร์พูลต่ออีกรอบหนึ่งก็แปลว่าแพ้สองเกมติด เป็นการแพ้ซิตี้ต่อลิเวอร์พูลนะครับซึ่ง ครั้งนี้ก็มันเหมือนกันเป๊ะเลยครับแข่งกับซิตี้ก่อนนะครับแล้วก็แพ้มาแล้วแล้วก็มาเจอกับลิเวอร์พูล ในเกมวันนี้เมื่อวานนี้นะครับสุดท้ายก็ตามโจทย์ทั้งที่นำก่อน หนึ่งศูนย์ ด้วยซ้ำแต่มีจุดเปลี่ยนมากมายเช่น เป็นใบแดงของเฟอร์กิลฟานได ความน่าจะโดนแดงของ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลหรือว่าจะเป็นอีกมากมายที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะครับก็กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเอาตัวรอดมาได้สถิติยังคงอยู่ต่อนะครับ สิ่งที่พูดจะพูดถึงใบแดงเนี่ยมันก็มีความแปลกอย่างหนึ่งคือโอเคตามกติกานะครับตามกติกาของไอ้เจ้าเฟอร์คิวฟานไดค์เนี่ย เขาโดนใบแดงโดยตรงจากการไปเกี่ยวข้อเท้าของอเล็กซานเดอร์อิซัก ซึ่งตามกติกาคือเป็นคนสุดท้ายนะครับคือโดนคนสุดท้ายเกี่ยวล้มไปเนี่ยก็คือแค่เป็นใบแดงเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น professional foul นะครับแต่ด้วยความที่มันไม่รุนแรงครับเห็นมีข่าวแว่วแบบนั้นว่าสุดท้ายโทษแบนเนี่ยจะอยู่ที่ only one game ก็คือว่าแค่เกมเดียวนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันที่แบนแค่เกมเดียวเท่านั้นนะเหลือเหลือเชื่อดีเหมือนกันนะครับซึ่งฟันไดก็จะหายไปเกมหนึ่งเกมหน้าเจอถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นแอสตันวิลล่านะครับซึ่งแบบเนี้ยมันกลายเป็นข้อดีของลิเวอร์พูลได้สปิริตด้วยได้ตัวเลือกในเกมรุกเพิ่มเติมจากดาร์วินนูนเยสที่ยิงสองลูกผมชอบลูกแรกมากคมชิบหายยิงปุ๊บหายไปเลยครับลูกแบบเนี้ยมันทำให้คู่แข่งเสียกำลังใจเพราะเขายิงดีจัดอ่ะยิงแบบ ไม่ให้เซฟเลยนะครับ ส่วนลูกสองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการฉกฉวยเขาผิดพลาดทำให้ดาร์วินเยสมีเวลาเยอะก็เลยเลือกเล่นทางเข้าไปนะครับอันนั้นคือเรื่องแรกครับอีกเรื่องครับเป็น เรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เอาตัวรอดได้เหมือนกันเฉือนฟอเรสต์มา โดนนำก่อนสองลูกนะครับแล้วก็กลับมาชนะ สามสอง ในเกมวันเสาร์ แต่เห็นแล้วว่า แมนยูเนี่ยแผลไม่ต่างกับลิเวอร์พูลเลยครับลิเวอร์พูลเนี่ยโอเคแผลเขามีเพราะว่า เกมรับเขายังหลวมๆอยู่ ยิ่งถ้า ไม่มีฟานไดค์เนี่ยมันก็จะหลวมกว่าเดิมนะครับเพราะว่าตัวที่เหลืออยู่ทั้งโจโกเมสก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่โกนาเต้เจ็บ แล้วก็มีแค่มาติปใช่ไหมที่เล่นได้ก็ยังคงเป็นปัญหาของลิเวอร์พูลอยู่แต่แมนยูนะครับเจ็บหนักกว่าเจ็บทั้งทีมนะครับเอากองหลังก่อนเลยล่าสุดก็เป็นราฟาเอลวารานเจ็บใช่ไหมก่อนหน้านี้ลุคชอก็ไม่พร้อมลงสนามนะครับ อื่นๆใดๆก็โอ้โหเพียบตอนนี้นะฮะก็ล่าสุดเลยมีข่าวว่าตอนนี้แมนยูกำลังจะหาแบ็กซ้ายแล้วแล้วก็มีหนึ่งในคนที่อยู่ในข่ายคือมาร์กอสอลอนโซก็จะเป็นการดึงกลับมาเล่นในอังกฤษอีกครั้งก่อนหน้านี้เขาเล่นเชลซีแต่คือเขามีข่าวหลายทีมมากมาร์กอสอลอนโซเนี่ยแต่ก็คือตรงตามโจทย์แมนยูเพราะแบ็กซ้ายตอนนี้มีให้เลือกแค่คนเดียวนะครับ แบ็กซ้ายเนี่ยคือลุคชอล้วนๆเลยนะฮะคนที่มีในทีมเป็นดาวรุ่งแล้วแล้วก็ เกมวันก่อนเนี่ยวันเสาร์ต้องใส่เป็นไอ้เจ้าดิโอโกดาโลซึ่งลำพังอยู่ฝั่งขวาเนี่ยเป็นแบ็คขวาก็วันไหนดีก็โคตรเก่งเลยวันไหนกากก็แบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น นะครับแต่วันเมื่อวานนี้เป็นแบ็คซ้ายนี่คือบ่อทะลวงเลยนะครับเจอเบรนแนนจอห์นสันแม่งจี้มันสนุกสนานปาร์ตี้มันเลยเอ่อกิฟต์ไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งสุดเลยนะครับโดนหนักเลยเมื่อวานนะฮะก็แบ็คซ้ายเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่แมนยูต้องหานะครับตอนนี้คือข่าวคราวของกองกลางเนี่ยมันน่าจะเงียบแล้วนะครับในสัปดาห์สุดท้ายของการเปิดตลาดซื้อขายนักเตะนะครับเพราะว่าตอนแรกมีข่าวโซเฟียนอัมราบัตเนาะมีข่าวอัมราบัตมีข่าวกับ หลายคนเลย แต่พอเอาแค่เกมเมื่อวันเสาร์นี้นะครับ เอาเอริกเซนมายืนคู่คาเซมิโร่แล้วก็มีบรูโน่มันก็ดูลงตัวดีแล้วนะครับ การได้เมสันเมาท์เข้ามาแล้วเจ็บเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วกัน แต่ก็ต้องบอกว่า ไม่ธรรมดานะครับอ่ะประมาณนี้สองเรื่องนี้แค่ก็ดูว่าสุดท้ายแมนยูจะได้ใครเพิ่มไหมในช่วงก่อนตลาดซื้อขายนักเตะจะเปิดจะปิดอีกครั้งหนึ่งนักเตะก็พิการทั้งทีมเลยนะครับทีมเส้นก็ไม่เอาอ่าวเลยกองหน้าก็ไม่มีใครส่งมาซิยาวมาได้แม่งคือแบบ fail มากนะครับมาซิยาวเล่นไม่ได้เลยนะครับก็รอดูว่าราสมุสฮอนจะพร้อมเมื่อไหร่พร้อมสักทีเหอะอยากเห็นฟอร์มว่ะนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ทิ้งท้ายที่กายารี่ครับพบกับอินเตอร์มิลานคืนนี้ตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็จริงๆในอินเตอร์มิลานเนี่ยเขา ก็ มีการเปลี่ยนแปลง shape ทีมอยู่พอสมควรนะครับ เปลี่ยนอยู่ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยมาเยือนด้วยครับเยือนกายารี่ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ได้มองแค่ว่าอยากดูเกมคืนนี้ผ่านทาง beIN Sports หรือว่าอะไรให้มันแบบมีความสุขในค่ำคืนเนาะดื่มด่ำบรรยากาศเครื่องดื่มบีฟองแล้วก็ดูบอลเนี่ย ถ้าเขาคิดมากกว่านั้นเนี่ยคิดถึงเรื่องของการปันผลเนี่ยผมว่าเกมคู่นี้เนี่ย เป็นคู่ที่น่าเสี่ยงน้อยมากไม่ควรยุ่งเลยนะครับแต่ก็ถ้าเกิดสนใจอยากดูคู่นี้ให้มันมันมากขึ้นนะครับก็ผมคิดว่าลุ้นแล้วกัน อีกหนึ่งประตูของอินเตอร์มิลานซึ่งผมว่ามันเกิดขึ้นยากว่ะอยู่ ดูเจ้าบ้านดีกว่าเสื้อสีแดงเลือดหมูแล้วก็สีน้ำเงินดีกว่าน่าจะสนุกมากกว่านะครับอ่ะประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งเออเดี๋ยวมีคลิปนึงครับเป็นเรื่องของทีมชาติไทยทั้งชุดใหญ่แล้วก็รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีมาพูดต่อเดี๋ยวผมขอถึงรังเหย้าก่อนแล้วค่อยมาว่ากันต่อตอนนี้มืดและสวัสดีครับ